ไม่ใช่
มีพุ่มไม้อีกแล้ว
เอ้ยแล้วกูเกิดไหนเนี่ย เนี่ยเรามาถึงโรงเรียนแล้ว
ผู้ใหญ่
โรงเรียนหน้าตาเป็น
นู่นน่ะด้านหน้าน่ะผมเห็นครูผ่านไปมันเลยแก
มี นะเดินไปหาครูดิเผื่อเขาจะมีข้อมูลไหน
สวัสดีครับครูครูขึ้นมาอยู่ชั้นสองทำไมอะครู
อาจารย์ไม่ใช่
ครูครูมาแล้วครูมาแล้วครูกำลังจะตีตูดทำไมไม่ยืดตัว ไม่เห็นเหมือนในรูปตรงต้นไม้สีชมพูเลยโอ้เจอหมวกแล้ว
การเผาในครั้งนี้
ผมล่อผีมาให้แล้ว
เรียบร้อย
อ้าวไม่ทัน
คุณทำได้ คุณปลดปล่อยฉันออกจากคำสาป
คุณปล่อยก๋วยเตี๋ยว
ใช่แล้ว ฉันเป็นทวดของแก
พลังแห่งก๋วยเตี๋ยวจะสถิตท่าน
อะไรวะเนี่ย นั่นแหละคือเหตุผลที่ทำไมไอ้
เจ้าจะได้รับ
แปลไม่ทันอ่ะมันรีบอ่ะเที่ยวอ่ะ
พลังแห่งก๋วยเตี๋ยวจะสถิตแก่เจ้า
ดาบแห่งก๋วยเตี๋ยวหรือเปล่า
ดาวเพลง
ดาบแห่งก๋วยเตี๋ยว
ก็ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
พลังแห่งก๋วยอ้าว ดาบหาย
เดี๋ยวสตามิน่าก่อน
เออแต่ว่าแถวนี้มันมีอะไรแปลกๆอยู่นะพี่อย่าเพิ่งรีบวิ่งกันเถอะ
มีพุ่มไม้อีกแล้ว
เอ้ย บอกแล้วมันมีอะไรแปลกๆอย่าเพิ่งรีบวิ่ง
ฮะ อะไรนะ แปลกสุดไอตัวที่มันบินได้ตรงนั้นอะ
เนี่ยเจอก็มา ตัวอะไรวะทำไมเหมือนไม่เคยเห็นแล้ววะ เนี่ยเขาเรียกประตูโดเรมอนเว้ย
ฟันมันเลยฟันเลยอย่าให้มันตั้งขา
เรียกประตูโดเรมอน
โดเรมอนโดเรมอนโดเรมีจนแล้ว
เจอแล้วเจอแล้วหัวแล้วเจอแล้วเจอหัวแล้ว
หัวจุน
หัวใจนี่
หัว หัว
เรียบร้อยตาย
เจอผัวแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยซีกซีกวิ่งหนีว่ะ
เฮ้ยตัวอะไรอะ
เจอบอสด้วยเจอบอส
อ้าว
บ้า
กำลังต่อยมันอยู่กำลังตีตูดมันอยู่ แต่มันเล่นเราแล้วไง เอามันฉลาดอีกผลักวอกทำไมเนี่ย มันจะตายแล้วช่วยๆกันฟันมัน
จะได้กินยำแล้วเว้ย
กินยำแมงป่องเว้ย
ยำแมงมุมอร่อยอร่อยยำแมงมุมอร่อยอร่อย
<laughs> จะตายแล้วจะตายแล้วช่วยๆฟัน
ยำยำย
มันตายแล้วมันตายแล้ว
เย้ได้กิน
ำ
เราเฮ้ยโหวตอะไร
ย่างย่างย่างค่ะ
คิวซาวมากันเถอะ
ช่วยพ่อแม่ของคุณ
เออเดี๋ยวได้ bad ending เลยแต่ว่าเราอยากได้ bad ending เราได้ good ending ไปแล้ว